ใน
บุ๋มน่ารักเกินไปแล้ว
ตะกร้าเราไม่มีอะไร199เลยนอกจากกูมี
ไม่ได้
กำลัง5ใบครับขอ5 ใบสุดท้าย
ไม่ เธอเกินไป
นี้
ทุกคนอยากกลับบ้าน
แล้ว
ทุกคนอยากกลับบ้านแล้ว
ปล่อยเรา
ทุกคนมา
พี่ไว้เหนื่อยแล้วปล่อยพี่ไว้ไปเถอ
ปล่อยแล้วค่ะ
คูปองมาแล้วค่ะใครได้ไปบ้าง
ะ
อ่ะ
จ่ายเลย
จ่ายเลยจ่ายให้กูมีหน่อยจ่ายให้กูมีหน่อย
มาจ่ายได้เลยมันเหลือเท่าไหร่มันเหลือ เท่าไหร่มันเหลือเท่าไหร่
ไม่ต้องหนูไม่ได้กดรับค่ะเนี่ย
ต้องคนที่กดถึงจะได้ใช่ไหม
อ๋อไม่ได้กดเหมือนกัน
5คนนะที่กดรับคูปองไปซื้อกูมีให้หน่อยนะครีมเขาใช้ดีจริงสารสกัดนำเข้าแล้วก็เป็นหัวเชื้อเลยคนแพ้ง่ายใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่า
ไหนมีใครกดรับไหม
ครีมค่อนข้างแรงนะ7วันรู้เรื่องเนาะของ
ทุกคนใช้ไม่ต้องแล้ว ไม่อยากขายแล้วมันขายดี40,000กระปุกแล้วมันใช้ได้จริง
มันได้ไหม
ไหนมีใครได้ไป
ๆได้สิ
ได้สิเห็นไหมล่ะ
ได้สิ
มาทุกคนกดซื้อได้อ่ะอยากให้พูดอะไรครับ
แจง
อ
มันได้กันปะ
ันเมื่อกี้
กดได้แล้วจ่ายค่าน้ำยาปรับซักผ้าแล้วขอบคุณมากค่ะ
ฮะเอางี้เหรออันนี้อันนั้นอ่ะอันนั้น
ไม่ได้นี่ได้มากคิวพี่เก่งดูข้างหลังบ้านหน่อย
หนูไม่ได้กดหนูไม่ได้กดรับคูปองมา
ได้ค่ะเราดูอยู่
ไหนมีใคร
ใครกดได้ก็
ยินดีด้วยถ้ากดได้ก็ยินดีด้วยนะคะ
ทำไมหนูไม่ได้
อ่ะทำไมอยากให้พูดตัวนี้เหรอ
กดตะกร้ารวม ขอโปรอย่างเดียวพอ
ขึ้นผู้ชนะเลยค่ะ
อ๋อบอกโปร
อันนี้ขอแค่โปรอย่างเดียว
รู้
ฮะ
มันขึ้นผู้ชนะเลยค่ะผู้ที่ได้ของมัน
มีใครบ้างคะ5คนขอพูดชื่อหน่อย
เดี๋ยวส่งให้น้องดูเลย
มา
ครับ
คนที่ได้5คนไปซื้อด้วยเด้อ
อันนี้ผู้ชนะได้เลย
อ๋อมันขึ้นเลยเนอะลดนะ
มันเก๋เนาะ
คนที่ได้คือคุณ
อะไร
เมนี่ดอทพี
อ๋อเหลือ 205 บาทมีคนพิมพ์แล้ว
เหลือ 205 บาทนี่ไง
อุ้ยเธอลดมากเลย
คุณโบไว้ไอโบวี่ได้ด้วยอ่ะเห็นไหมล่ะ
มีคนเขาจ่ายแล้วเขาจ่าย2 คนแล้ว
แมนี่
5คนนี้รู้ตัวกดไปจ่ายให้ด้วยจ้า
อุ้ยโบวี่ขอบใจมากพี่อูขอบคุณมากเลยนะไหว้ล่ะ
เขายังไม่จ่ายเลยคุณรู้อ่ะแต่คุณ
คุณอูวันวีกดไวนะเน็ตไวจังนะ
พี่เก่งกดส่งให้อีกรอบนึง
แกรับคูปองพี่บุ๋มไปแล้วเดี๋ยวมันไปหักเงินพี่บุ๋มไม่เป็นไร
พี่เก่ง
แกกดซื้อคูมีให้ลูกค้าหน่อย
น่ารักมากแก้มบุ๋มเนี่ย
เนี่ยถ้าต่อไปเนี้ยลูกค้าไม่ให้เราเราก็จะซับเองมา
มันได้ทีละ5
มัน
มันได้
คนเมื่อไหร่
เกินไป
ทีละ5 คนครั้ง
จะได้
ขอบใจมาก
แรกลองดู
ได้ 31 บาทแล้วค่ะ
เลยนะ ขอให้
เย่เย่เย่คุณแมนนี่บอก
ขอบคุณจริงๆนะ
ได้เกิน30แล้วเห็นไหมคะ
ขอให้คุณพีทกับแก้มบุ๋มเจริญเจริญนะลูก
อ่ะแล้วหนูล่ะ
ทุกคนครับ
อ่ะไป
หนูอ่ะ
มา
ตัวดีเลย
ทุกคนในไลฟ์ปกติอ่ะผมเป็นคนตั้งใจทำงานมากนะจริงๆวันนี้อาจจะแบบ
แต่วันนี้อ่ะ
อะไรไม่รู้คือมันตลกมากจริงๆอ่ะ
แต่มัน
อ่ะแล้วก็
ซื้อรวมอีกก่อนแต่พี่ซื้อรวมๆกันได้นะซื้ออย่างอื่นก็ได้ไม่ได้แบบบังคับขนาดนั้นนะ กดเลย
กับแบรนด์กูมินะ
33
แต่ใช้ได้แค่ในไลฟ์นี้นะ
อาจจะพูดอะไรที่แบบ
พี่เก่งใช่พี่เก่ง
ไม่ดีไม่ถูกต้องนะครับขอโทษนะแต่ว่าของเขาดีจริงขายไป
กดอีกอันหนึ่งต่อ
40,000 กว่ากระปุก
อันไหน
อย่างที่บอกใครจะไปกดในตะกร้าเขาได้เนาะ
ตอนนี้พี่บุ๋มให้เพิ่มอีก5คนนะคะเพราะมันแจกได้ทีละ5คนคูปองลด
ฮะ
พี่มีขายต่อเลยเดี๋ยวเขามาก็ทุกคนก็กดเอาใครได้
15% กดติดตามค่ะ
น้องบุ๋มพอแล้ว
ก็ได้
ใช่กด
ลูก
ไม่ก็เดี๋ยว
ติดตาม
เอาไว้ให้ไลฟ์อื่นบ้างนะลูกสินค้าตัวอื่นบ้างก็ได้ลูกไป
ไม่เป็นไรหนูไปเอหลังบ้านอยู่
อ้าวมันสนุกอยู่เพราะว่าอะไรป่ะทำเป็นครั้งแรก
ไม่นี่เหนื่อยแล้วบุ๋ม
ถือว่าฝึกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้
อันนี้โปรโมชั่นวันนี้ ก็คือ1ถุงอ่ะ79 บาทแต่เชียร์ให้ซื้อ10ถุงเพราะมันจะเหลือถุงละ50
อ่ะ วันนี้
บาทเท่านั้น
มันใช้ได้ยังไงครับตรงนี้
มันขาดตลาดบ่อยมากวันเว้นวันเลย
มันต้อง
ใช่เพราะว่า
แล้วที่สำคัญตัวนี้นะบอกเลยว่าขายดีมากๆ3 ล้านถุงนะ
ขายดีมากๆ
ค่ะ
10 ล้านถุง
3 ล้านพอ
จุ๊บแจงซารีน่า purchase number one
3 ล้านถุงครับเพิ่งมาช่วยอะไรบ้างอันนี้ก็ช่วยเรื่อง whitening เนาะเป็น body serum ครับแล้วเนื้อเป็นน้ำเลย
จุ๊บแจงซารีน่าชื่อคุณนะ
เนื้อเป็นน้ำทาไปแล้วฉ่ำมาก
น้องคนพัดปะ
กดได้50 บาทเท่านั้น
สำหรับซื้อ10ถุงนะ
10 ถุงครับถ้า 1ถุงจะ79
ใช่
บาท
โอ้โหดีเลยแหละ
ค่ะ
ดีเลยแหละ
ถูกสุดๆ
แล้วใช้ดีมากตัวนี้มีวิตามินซี E นะคะแล้วตรงนี้มีไฮยานะคะแล้วที่สำคัญมีทองคำบริสุทธิ์ด้วยนะ
3 นาทีคูปอง
happy มากใครกดได้นะคะขอให้แบบผิวใสสว่างเลยแหละ
ไม่แต่นี้ดีนะเพราะว่าจริงๆอ่ะพี่เก่งอ่ะเดินมาบอกเลยว่าวันนี้มาขายตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าเขาใช้เองจริงๆแล้วเขากับแม่คือแม่
เขาอินมาก
พากันซื้อ
เขาเองก็ใช้แม่พี่เก่งอายุเท่าไหร่คะ
60 กว่าค่ะปีนี้ 68 67
60 กว่า 60 กว่านะซื้อใช้เองนะแต่79
ยังชอบเนาะ อืม
บาทแม่กดซื้อใช้เองงงป่ะแล้วแม่รู้
ไม่พี่ว่าเพราะว่ามันไม่เหนียวป่ะ
ไม่แล้วแม่รู้วิธีการใช้ด้วยว่าอาบน้ำเสร็จหมาดๆแล้วทาตัวเลย
เออ
แม่คงฟังมา
แล้ว พี่เก่งเองเนี่ยก็คือญาติทักว่าทำไมผิวมันดูใสขึ้น แบบนั้นเลย
ไม่หรือว่าคนแก่เขาชอบเพราะมันไม่เหนียวหรือเปล่า
เนื้อเหมือนเซ
ใช่มัน
เพราะว่า
รั่มอ่ะ
ซึมเข้าผิวไปเลย
เนื้อเขาเริ่มเหี่ยวใช่ไหม
หนูเนื้อมันคล้าย
ใช่เนื้อมันเป็น
มันก็เลยซึมอย่างเงี้ยเออเขาเลยชอบหรือเปล่า
มันก็ซึมอ่ะ
เพราะคน60อย่างเงี้ยเนาะ อีก2 นาทีนะคะคุณแม่
มันจะลงไลน์แล้วเหรอ
อีกสอง อีกเดี๋ยว
ได้
คูปองจะมา
คูปองนะคูปองลดอีก 15% ผู้ชนะ5คน
ตรงนู้นอะ
หยุดแล้วครับ
ใคร ไม่ได้จะซื้อของไม่ต้องกดนะแม่ให้เฉพาะคนที่ซื้อของ
เลย
รอบสุดท้ายแล้วเราก็จะจบ
เขาจะได้ เขาจะได้ลดไปอีก 15% นะแม่นะ
หอ
กดติดตามช่องนะแล้วก็ดูไลฟ์1
ไหนของอันนะ
นาทีเป็นต้นไปนะแล้วก็คนที่เร็วที่สุด5คนแรกเอาไปใช้เป็นส่วนลดในไลฟ์นี้เท่านั้นไม่ได้สามารถไลฟ์คนอื่นได้นะ
ก็มันก็บอกแล้วมันชอบมี
เมื่อกี้หนูเห็นซุปแจงซานีน่า ใช่ใช่ชื่อมันคุ้นน่ะ ใช่น้องที่อยู่โพลิพัทปะ ซุปแจงไซน่า purchase product
ไม่รู้
แต่โยน้ำหอม
พี่บุ๋มไม่น่าทันปะ ถ้าใช่ก็คือหนูไปนี่ไง ใช่ปะวะ พรุ่งนี้โมเน่มา6 โมง
ได้ไหมมันมายัง
ถ้าใครไม่เห็นคูปองที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของมือถือนะคะต้องกด follow page เร็วๆเร็วๆ follow TikTok พี่บุ๋มก่อนดูไลฟ์1 นาทีถึงจะสามารถเข้าร่วมแคมเปญคูปองลด 15% ได้
มาแล้วอ่ะ
อีก1 นาที
อีก1 นาท
อีก1 นาที
ี
ไม่ไหว
ใครไม่ไหวแล้วคะ
ไม่ไหวแล้ว
เจ้าของแบรนด์ ใช่ พรุ่งนี้พี่โมเน่อ๋อพี่โมเน่ เริ่มไปหมดแล้ว มา คูปองมา5คนสุดท้ายซื้ออะไรดีคะรอบนี้ หนูว่าอันนี้ก็คุ้มนะพี่พีท C&E 500ถุงเอ้ย
เอาอีก10 ถุงเนาะ
50 ถุงถ้า501 บาท ลบ 15% 425
หืม
แล้วเหลือถุงเท่าไหร่
42 บาท 42.5 ไหม
ถูกมาก
ก็เอาอันนี้ 10 ถุงดีกว่า
ยิ่งเราซื้อเยอะยิ่งคุ้ม
ใช่
ถ้าใครได้คูปอง รวบเลย อย่าซื้อชิ้นเดียว
เร็ว23 วิสุดท้ายค่ะ
มา
6 วิแล้ว
เดี๋ยวนะ
เปล่า
พี่พียังไม่ให้วัน13ได้นะ หนูบอกพี่พียัง
ได้เดี๋ยวพี่กำลังเช็คไก่ทางนั้นเขาให้มาแค่วันเดียวใช่ไหม
มาแล้ ว
อะไรนะ
เขาให้มาเพิ่มแค่วันเดียวใช่ไหม
มาแล้ วมาแล้วค่ะ
กดเลย
คูปองมาแล้วหมดแล้ว
อุ้ย หนูได้หนูลองกดดู
ใช้เลยกดใช้
เอา
คนอื่นแล้วถ้าคิวไม่ใช้คนอื่น
แล้วคิวกดทำไมอ่ะ
ก็ไม่คิดว่าจะได้ไงลองดูว่ามันจะเป็นไง
เอาแล้วทำเพื่ออะไรอ่ะ
เอาอยากรู้ อ๋อไม่ได้เออหนูได้ว่ะ
ถ้าคิวยกเลิกอ่ะ
คิวก็ต้องกด เพราะคิวไอ้นี่เพราะคิวไปกดเอาคูปองมา
ก็หนูไม่ได้ใช้มันก็คือพี่บุ๋มไง
ก็แทนที่คนอื่นจะได้เป็นไรเอ่ย
ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงไงอ๋อถ้าเปิดกดได้มันจะขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเราเป็นคน5 list คนแรกเนาะ ไม่คิดว่าจะได้ด้วยอ่ะ
ดีนะคิวไม่กดตอนแรก
มันคือว่ามันจะขึ้นคล้ายว่าเก็บเอาเราจะได้รู้อย่างเราเป็น case study คุณแม่
เราควรจะไป case study ไลฟ์ตัวเองเนาะ
พอเอา ทำไม่เป็นเนาะ
<laughs>
พอมันหมดเวลาเราขึ้นว่าเก็บ
ตีกันเอง
ต้องกดคำว่าเก็บให้ทันเมื่อกี้นะนี่เมื่อกี้มันถ้าเราเอานี้ให้ดูนะก่อนนะ
โอ้ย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 
ตอนแรกก็เหมือนคิวกับพี่ไว้แหละตอนนี้คิวกับแก้ม
แกบุ๋ม
<laughs>
พอมันนับเวลาถอยหลัง0 1ใช่ป่ะมันจะมีคำว่าเก็บให้กดพอเก็บปุ๊บมันจะขึ้นเลย
มีใครเก็บไปหรือยัง
ใช้ต้องใช้เท่านั้นแบบนี้วิแคปไว้ก่อนดีกว่าเอาไว้บอกอะไรอื่น
มีคนจ่ายยัง
ถ้าเก็บได้เอาไปซื้อ10
ถ้าเก็บได้
ห่อนะคุณแม่
ใช่
จริง
คุ้มสุด
ถ้าเก็บได้มันจะขึ้นใช้ไงเดี๋ยวหนูแคปไปให้แล้วก็เราสามารถดูผู้ชนะคนอื่นได้ใน5คนนี้ ว่าเรา อ่ะเก็บไว้เดี๋ยวแคปไปให้ดู อธิบายอะไรอื่น
โอ้เราตื่นตั้งแต่ตี 5
จบ
อืมตีห้า
แต่ตอนนี้จะเที่ยงคืน
ประมาณนี้สำหรับแคมเปญแจกคูปองแบบถูกต้องตามกฎ TikTok
โอเคครับ ทุกคนให้
แล้วซื้อไปหรือยัง
ลงได้เลยค่ะ
เออพอกดคำว่าใช้นี่นะพอกดคำว่าใช้กูมิจะเหลือสองทุกอย่างในตะกร้าจะลดลงเลยพี่บุ๋มแคปไปก่อน
ใช่
ลดเยอะไหมคิว
ใช่ ก็อย่างกูมิเหลือ205 บาทจริง
เอาหัวมันไปใช้มัน
ไป
ๆคูปองมันจะไปลดใช
คูปองที่ใช้ได้หมดเลยเหร่อ
และใช่แล้วก็10ถุงเหลือ5อ้าว ทำไม10 ถุงเหลือ510
หมดแล้วเหรอ
บาทล่ะไม่ใช่
ก็แสดงว่าเธอไม่ได้ใช้คนอื่นใช้ไปก่อนหรือเปล่า
มาโอเคแล้วคิว
โอเค
ใช่โอเคมากๆเลยค่ะ
หรือว่ามันมีอายุการใช้งานในคิว ต้องซื้อตอนนั้นเลย
โอเค จริงๆก็ ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้
ถือว่าวันนี้ได้สนุกกันนะ
ได้สนุก สนุกทุกรอบเลย
สนุกกันเต็มที่ เราอยาก
แล้ววันนี้ขายไปเล่นไปแล้วได้เท่าไหร่คะพี่พีท
ขอบคุณทุก ประมาณเกือบ
อ่ะโชว์โชว์โชว์ เห็นไม่จริงจังนี้เราได้หลายบาทอยู่
ได้หลายแสนนะ ได้หลายแสนนะ
360,000ค่ะ โดยที่พี่พีทไม่เหนื่อยเลยวันนี้เหนื่อยไหมคะวันนี้เหนื่อยค่ะ
ก็ถ้ารู้ว่า
เหนื่อยค่ะ
จะมีคนแบบ
มาช่วยขายแบบนี้
มาช่วยให้เข้าตั้งแต่แรกเลย
อยู่ไว้ไปแล้วเหรอ
โอเคขอบคุณทุกคนนะแล้วก็ขอบคุณทุกแบรนด์ด้วยที่เข้าวันนี้นะครับ
โอเค ขอบคุณ ใช่
โอเคได้ของราคาย่อมเยาไปเนาะ
ค่ะ
ใครกดคูปองไปใช้ด้วยนะ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
อ่ะ
เมื่อกี้น่าง่วงมาก
ฝากพรุ่งนี้นิดนึงพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันที่แบบ
พรุ่งนี้โมเน่มา6 โมงเย็น
6 โมงเย็นคือพี่พีทจะมาทันไหมคะ
เจอกันวันนี้ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าครับ
แล้วพรุ่งนี้พี่พีทมาทัน6
พี่วีจะมาทันไหม
โมงเย็นไหมคะ
พรุ่งนี้ประชุมที่ไหนอ่ะ
พรุ่งนี้วันอังคารประชาชื่นป่ะ
เมอปะ
ก็อาจจะเกินนิดนึง
คะ
ไม่ไม่อินเตอร์ไม่บวกลบเดี๋ยวจะ
นะจะไม่ทัน
อ๋ออังคารอินเตอร์ใช่
รีบมา โอเคครับบ๊ายบายนะครับทุกคนขอบคุณมากนะวันนี้ฝันดีนะ
พรุ่งนี้ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย